พระพิภพเจริญสุขนะครับพระพิภพเจริญสุขมาพบโยมหมวยนะครับที่หน้าเต็นท์พิธีสงฆ์นะครับ พระคุณเจ้านะครับพระพิภพเจริญสุขนะครับมาพบโยมหมวยที่หน้าเต็นท์พิธีสงฆ์นะครับ พระคุณเจ้าที่กำลังถวายสักการะบูชาอยู่บนมณฑปชั้นสองนะครับเมื่อพระคุณเจ้าได้ถวายสักการะบูชาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอความกรุณา นำดอกไม้ธูปเทียนลงมาด้วยนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนที่ท่านพุทธศาสนิกชน กำลังถวายสักการะอยู่ในขณะนี้นะครับท่านสามารถนำกลับไปเป็นสิริมงคลที่บ้านได้นะครับ หลังจากท่านพุทธศาสนิกชนนะครับได้ถวายสักการะบูชา พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับไปจับจองที่นั่งภายในเต็นท์ประรำพิธี ด้านหน้ามณฑปนะครับ เพื่อน้อมส่งเสด็จพระบรมสารีริกธาตุนะครับ และพระอรหันตธาตุนะครับซึ่งจะอัญเชิญ กลับไปยัง พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติในคืนนี้นะครับ สำหรับดอกไม้ธูปเทียนนะครับเมื่อท่านได้ถวายสักการะเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถนำกลับไปเป็นสิริมงคลได้นะครับขอความกรุณานะครับไม่ไป วางณจุดใดจุดหนึ่งนะครับ
เราถ่ายรูปอยู่มันก็เดินมันก็ต้องเดิน
เด็กชายกฎชอินชัยประเสริฐนะครับเด็กชายกฎชอินชัยประเสริฐ นะครับ มาพบพี่สาวที่หน้าเต็นท์พิธีสงฆ์นะครับ เด็กชายกฎชอินชัยประเสริฐนะครับ มาพบพี่สาวที่หน้าเต็นท์พิธีสงฆ์ด้านหลังมณฑปนะครับ เด็กชายกฎชอินชัยประเสริฐนะครับไปพบพี่สาวที่นัดหมายไว้นะครับที่บริเวณเสาธงนะครับ เด็กชายกฎชอินชัยประเสริฐนะครับไปพบพี่สาวที่นัดหมายไว้ที่บริเวณเสาธงนะครับ สำหรับพุทธศาสนิกชนนะครับที่ถวายสักการะบูชา พระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตราชเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นำดอกไม้ธูปเทียนที่ท่านได้สักการะแล้วนะครับ นำไปเป็นสิริมงคลที่บ้านได้นะครับ
อ้าวเวียนเทียนเนี่ยคนเยอะ รักทุกคนนะ พระนางจักรวาลเลยนะคะสาธุ ให้ทุกคนพ้นจาก
คุณรัศรินนะครับ
ภัยจากเอกภัยภูมิขอให้
คุณรัศรินนะครับมาพบคุณสุรพจน์ ที่หน้าเต็นท์พิธีสงฆ์นะครับ
คนจากพ้นทุกข์นะให้มาเป็นมนุษย์นะ
คุณรัศริน คุณสุรพจน์ที่หน้าเต็นท์พิธีสงฆ์นะครับ สำหรับพระคุณเจ้าที่ได้ถวายสักการะพระสารีริกธาตุเรียบร้อยแล้วนะครับขอความเมตตาพระคุณเจ้านะครับนำดอกไม้ธูปเทียน นำกลับมาด้วยนะครับ และงดนะครับขอความเมตตาพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับงดนั่ง สวด พระพุทธนั่งเจริญจิตภาวนานะครับขอความเมตตาพระคุณเจ้างดนั่งเจริญจิตภาวนานะครับ
ครับผมขออนุญาตประกาศนิดนึงนะครับเด็กชายธงชัยบุญมานะครับที่นะครับมาจากบ้านบึงนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับมาพบญาติที่บริเวณหน้า นะครับเต็นท์นะครับพิธีการนี้ด้วยนะครับเด็กชายธงชัยบุญมานะครับที่มาจากอำเภอบ้านบึงจังหวัดราชบุรีมาพบญาติที่บริเวณ หน้าครับ หน้าเต็นท์พิธีการด้วยครับอีกคนหนึ่งนะครับป้าเมดนะครับป้าเมดที่อยู่หนองจอกนะครับมาพบคุณ น้ำหวานนะครับที่ทางออกศาลฎีกานะครับป้าเม็ดที่มาจากหนองจอกนะครับมาพบคุณน้ำหวานที่มาจากศาลฎีกานะครับขอบพระคุณครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับในเวลา 21 นาฬิกาหลังจากปิดหรือว่าเสร็จสิ้นพิธีแล้วนะครับรถขสมกนะครับจะจอดนะครับบริเวณฝั่งศาลฎีกาฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับฝั่งธรรมศาสตร์ไม่จอดนะครับจะจอดที่ฝั่งศาลฎีกานะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะเดินทางโดยรถเมล์กลับบ้านนะครับขอให้เตรียมการที่บริเวณฝั่งศาลฎีกาฝั่งเดียวนะครับขอบพระคุณครับ เอาครับตอนนี้มีเด็กอายุ6 ขวบนะครับที่มากับพระอาจารย์เก่งวัดสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับขณะนี้อยู่ที่ป้อมตำรวจแยกผ่านพิภพครับ เด็กอายุ6 ขวบคนหนึ่งนะครับมากับพระอาจารย์เก่งวัดสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับขณะนี้อยู่ที่ป้อมตำรวจย่านผ่านพิภพนะครับใครรู้จักนะครับเป็นผู้ปกครองนะครับไปรับเด็กคนนี้ได้เลยครับขอบพระคุณครับ
ไปตรงนี้ต้องอ้อมไป ประมาณชั่วโมง ดีว่าได้เห็น
คุณประกาศนะครับคุณก้อยนะครับคุณก้อยนภัสนันนะครับมาพบน้องสิงห์ด้วยครับที่บริเวณเต็นท์เจริญพุทธมนต์นะครับคุณก้อยชื่อจริงๆว่าคุณนภัสนันนะครับมาพบน้องสิงห์ด้วยนะครับน้องสิงห์รออยู่จะกลับบ้านแล้วนะครับคนเยอะมากๆกลับบ้านครับก็คือคุณก้อยนะครับมาพบน้องสิงห์ที่บริเวณหน้าเต็นท์เจริญพระพุทธมนต์ด้วยครับขอบคุณครับอีกคนหนึ่งนะครับคุณทิติรัตน์ลพรัตน์ครับ คุณทิติรัตน์ลพรัตน์นะครับมาพบญาตินะครับ ด้วยนะครับบริเวณจุด บริเวณนะครับเต็นท์นี้นะครับเต็นท์เจริญพระพุทธ